วิธีการรับ Wallet ฟรีประจำวันนะคะ พอเรากดที่ลิงก์เสร็จช่องข้างบนตรงนี้ให้ใส่เบอร์ True Money Wallet ของเรา ใส่ทุกอย่างให้มันครบ เสร็จแล้วกดที่ตกลงด้านล่างนี้ พอเรากดที่ตกลงเสร็จระบบจะให้เราเลือกซองหนึ่งอัน เราก็กดเลือกซองเข้าไป พอเราเลือกซองเสร็จเขาจะบอกนะคะว่าเราได้รับเงินกี่บาท แต่ถ้าใครที่มาช้ามาไม่ทัน พอกดที่ลิงก์เสร็จเขาขึ้นว่าซองของขวัญแจกหมดแล้ว นั่นเท่ากับว่าซองนี้มีคนรับไปหมดแล้วนะคะ ยังไงเดี๋ยวเรามาสนุกกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Moneyออนไลน์ คลิปนี้มาแจก Wallet ฟรีนะครับประจำวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใครยังไม่เคยได้ก็เอาใจช่วย ใครได้หมดแล้วก็ดีใจด้วย ใครยังรับไม่เป็น มีบอกวิธีการรับอยู่ก็ดูนิดนึงนะคะ จะได้เข้าใจ หลักๆในการรับ Wallet ฟรีไม่มีอะไรมากหรอกค่ะ เพียงแค่คุณดูคลิปจบคุณก็จะรู้ว่าลิงก์จะลงให้ตอนกี่โมง ส่วนคลิปอ่ะบอกอีกรอบหนึ่งคลิปลงทุกวันนะคะ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหรือ สามทุ่ม ส่วนเวลาในแต่ละวันจะแตกต่างกันไป บางวันก็ช้า บางวันก็ไว ก็ ก็ดูนิดนึงนะคะ จะได้เข้าใจ ส่วนการแจกของเรา วันนี้ก็ยังคงเป็นการแจกแบบปักหมุดเหมือนเดิมนะคะ เวลาที่จะสามารถรับอั่งเปาในวันนี้ได้ก็คือ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา เอ่อ หกนาทีละกัน เพราะว่าหลายคนระบบไม่แจ้ง หลายคนมาช้า มาช้ามาก ก็ ก็รอเข้านิดนึงละกันนะคะ ส่วนใครที่บอกว่า เฮ้ย มาและคนแรกอะแต่ทำไมไม่เคยได้เลย ก็ ถ้า ถ้าไม่เบื่อก็ดูคลิปไปเรื่อยๆ บางวันเราอาจจะได้ก็ได้ ช่วงสิ้นเดือนนุชแจกเยอะ เราอาจจะได้ก็ได้ หรือกดติดตามไว้ เพราะว่าเดี๋ยวนุชจะพยายามหาแอปที่ ที่ได้เงินแบบง่ายๆ มาลงให้เรื่อยๆนะคะ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับการแจก wallet ในวันนี้ ใครชอบก็ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงนะคะ กดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ